สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟนะคะประกอบไปด้วยชาวเมษสิงห์และก็ธนูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักนะคะในลูปของคนที่มีคู่กันก่อนเลยเนาะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เข้าสู่เดือนที่ 7 อย่างเป็นทางการนะคะ ครึ่งปีหลังแล้วเนาะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานหลักนะคะ ของชาวธาตุไฟกันดีกว่า ว่าจะได้ไพ่อะไรนะคะในเดือนนี้ชแวบนะคะ The Hermit ค่ะ โอเค The Hermit นะคะ บางคนนะ อาจจะดีลกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นั่นเองนะคะ กิฟรู้สึกว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณออกแนวนะ ออกแนวเหมือนต่างคนต่างเงียบๆหรือเปล่าคะ ต่างคนต่างไม่ได้มาเจอกัน ต่างคนต่างที่ว่านะมีโลกเป็นของตัวเองนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบนิ่งๆนะคะ เรื่อยๆ ราบเรียบไปแบบในทุกๆวันนะคะ ก็รู้สึกว่า มันก็ปกติอะเนาะ มันก็เป็นความเคยชินที่เรารู้สึกว่ามันก็สงบขึ้นนะคะในช่วงนี้เนาะ หรือไม่นะคะในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟของเรานะคะ มีความนิ่งแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะ ปกติชาวธาตุไฟจะเป็นคนใจร้อนเนาะ จะเป็นคนหุนหันพลันแล่นพอสมควรนะ แต่เดือน 7 นี้นะคะ มีอะไรหลายๆอย่างนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค คุณต้องนิ่งละ คุณต้องใจเย็นละ แล้วก็คุณพยายามทำตัวให้โตเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูของกิฟเนี่ยนะคะ ไปเจออะไรกันมาบ้าง ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟค่ะ โอเคนะคะ The Fool ค่ะ ตามมาด้วย 6 เหรียญ King ถือดาบ Judgment นะคะ แล้วก็ The Strength นั่นเองนะคะ บางคู่บางท่านนะ อาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กิฟมีความรู้สึกว่านะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ อาจจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดมากขึ้น ต้องการอิสระนะ ต้องการที่อยากจะใช้ชีวิต ต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีอิสระด้วย แล้วก็มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาด้วยแบบนี้นะคะ ไพ่พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ กิฟแจ้งก่อนเนาะ เพราะว่าการอ่านไพ่แบบนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ คือการอ่านหน้าไพ่แบบสุ่มนั่นเองเนาะ มันคือการอ่านไพ่แบบทั่วไป ซึ่งจะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ใช้พลังงานของกิฟเป็นสื่อกลางนะคะ ในการอ่านเท่านั้นนะ อย่าโมเมนะ บางทีคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เรื่องของตัวเองใช่ปะพอมาดูแล้วแบบเครียดไง ไปๆมาๆความสัมพันธ์ดีๆอาจจะกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ drop หรือว่าแย่ลงก็ได้นะคะ โอเค มีสติใช้วิจารณญาณนะคะในการรับฟัง โอเค กิฟคิดว่านะคะ สถานการณ์เนาะที่ผ่านมามีความตึงเครียดค่ะ มีความอึดอัดนะขึ้นคิงถือดาบเนาะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยสนใจอะไร ซึ่งปกติแล้วจะไม่ค่อยใช่แนวของชาวธาตุไฟเนาะธาตุไฟจะลุยมากๆเลยนะ อยากจะพูดอยากจะคุยนะคะ อยากที่จะสานสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหรือเปล่านะ เพราะช่วงนี้เหมือนคุณโดดเดี่ยว คุณเหมือนคุณ alone มากๆเลยนะ เพราะว่าไพ่ Judgment ค่ะ Judgment เนี่ยบ่งบอกหมายถึง อะไรก็ตามนะคะที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ และหายไปแล้วมันจะกลับมาอีกค่ะ Judgment คือการปลุกนะ ปลุกเรื่องราวบางอย่างหรือปลุกความสัมพันธ์ที่คิดว่ามันจืดมันชืดหรือมันตายไปแล้วเนี่ยให้ฟื้นกลับขึ้นมา กิฟเลยคิดว่านะคะ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟของกิฟเนี่ย อาจจะห่างเหินกับคนรักของคุณก็ได้นะ เพราะดูในไพ่พลังงานมันก็ค่อนข้างที่จะมีความอดทนนะ ที่เราจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราก็เหนื่อยกับมันมาสักระยะหนึ่งแล้ว อยากจะเริ่มกับความสัมพันธ์นี้ใหม่ด้วย แต่ ยังหาทางออกให้กับปัจจุบันตรงนี้ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคิดของชาวธาตุไฟนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค Queen ถือถ้วยค่ะ ตามมาด้วย The Hierophant นะคะ ไพ่คู่เงียบหรือเปล่านะคะเนี่ย The Death ค่ะ บางคู่บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือไม่ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ 8 ดาบค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย 3 เหรียญ กิฟคิดว่าชาวธาตุไฟค่อนข้างเสียความรู้สึกนะ เสียเซลล์นิดนึงนะคะ ในเรื่องของความรักกับตัวบุคคลคนนี้นะ ที่คุณเข้าไปเกี่ยวพันด้วยนะคะ มีการจบกันไปแล้วนะคะ ชัดเจนนะ มีการห่างหายกันไปแล้ว ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเป็นจังหวะเนาะ มันเป็นจังหวะดวงนะคะ ที่พวกคุณนะจะได้กลับมาพบ กลับมาพูดคุย แล้วก็คืนดีกันไหม อันเนี้ยอีกเรื่องนึง แต่คิดว่ายังไม่ได้คืนดีกันแบบ 100% ขนาดนั้นนะคะ มันอยู่ในขั้นตอนของอะไรนะ การเจรจาเนาะ การพูดนะคะ 3 เหรียญคือการพูด การติดต่อสื่อสาร มีคนกลางพูดให้คุณด้วยนะคะ เหมือนประมาณว่า ถ้าคุณ2คนเป็นเพื่อนกันนะ คุณมีปัญหากัน แล้วคุณอาจจะอยู่ในวงสังคมที่สามารถแบบ มาเชื่อมสัมพันธ์ได้ มันจะมีคนที่คอยเชื่อมสัมพันธ์ให้พวกคุณได้อยู่นะ แต่กิฟรู้สึกว่าปัญหามันยังไม่ได้คลี่คลาย แล้วก็มันยังไม่ได้โดนแบบ ให้หายไปเลยอะใช่ ต่อให้เขากลับมา ต่อให้คุณได้พูดคุย คุณได้ติดต่อสื่อสารกัน กิฟคิดว่าลูปเดิมๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ 8 ดาบมันยังคงอยู่เนาะ The Hierophant นะคะ The Hermit ก็ตามแต่ บางคู่บางท่านอาจจะได้ดีลกับคนที่ทำงานนะ ในอาชีพหมอพยาบาลนะคะ นักบินได้นะคะ มัคคุเทศก์นะคะ หรือว่าเป็นไกด์นะ ที่เขาชอบเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะ แอร์โฮสเตสยังได้เลยนะ สจ๊วตก็ได้นะคะ The Hierophant หมายถึงไพ่พระก็จริงนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเป็นครูเนาะ เป็นคนที่ ชอบให้วิชาความรู้นะคะ เป็นคนเก่งๆนะ เป็นคนที่ความจำดีๆคนหนึ่งก็ได้นะ แต่กิฟคิดว่านะ ความสัมพันธ์ ถ้าหายกันไปกลับมาแน่นอนนะคะ แต่กลับมาแล้วก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะทำยังไงต่อกับเหตุการณ์นี้คะในเดือนกรกฎาคมเนาะ ถ้ามีการกลับมาของใครบางคนนะ คุณจะทำยังไงบ้างนะคะ โอ้ยคุณก็รอเขาอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟปากแข็งแต่ใจนี่ก็อยากจะพูดอยากจะคุยจนแบบเนื้อเต้น <laughs> ชาวธาตุไฟนี่ปากจริงๆเลยนะ คือเหมือนอารมณ์แบบปากกับใจไม่ตรงกันน่ะ ภายนอกแลดูนิ่งๆ ภายนอกแลดูเหมือนแบบไม่เอาแล้วนะ แต่ลึกๆในใจก็ยังอยากจะพูดคุยกับเขานะคะ กิบว่าชาวธาตุไฟต้องใจเย็นและซอฟต์ลงเนาะ ใช้คำพูดให้ดีนะ ถ้าคุณพูดไม่ดีหรือว่าคุณใช้คำพูดในทางที่แบบเสียดสี ชาวธาตุไฟเลิกประชดนะ จริงๆ นิสัยคุณเป็นคนแรงก็จริงนะคะ แต่ว่า คุณก็อ่อนไหวได้ค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกันนะ 8 ถ้วยนะคะ 8 ถ้วยมาในลูปของการเดินออกจากความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ รู้สึกว่ามันทนไม่ได้นะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเขากลับมาจริงๆเนาะ มีการคืนดีกันนะ กิฟคิดว่าน่าจะใช้คำว่ามีโอกาสนะคะ โอกาสที่จะคืนดีกันค่อนข้างที่จะสูงเนาะ แต่ถ้าคุณใช้คำพูดไม่ถูกนะคะ มันจะเกิดอาการแบบโอเค ในเมื่อ ยอมลดอีโก้แล้ว คู่ของคุณนะคะ ยอมลดอีโก้แล้ว ยอมพยายามที่จะปรับปรุงตัวเนาะ เพื่ออะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตคุณแล้วนะ แต่ก็ ถ้ามันไม่เห็นทางจริง ๆ อะ เขาก็เลือกที่จะเป็น8ถ้วยนะคะ ที่เดินหันหลังไปนะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของคู่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกันบ้างนะคะ ไพ่พลังงานของเขาคืออะไรคะ The Emperor นะคะ The Emperor คือ เอาแต่ใจมากอะ ใช่ คือเหมือนเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้แคร์คุณสักเท่าไหร่นะคะ เขาจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเขานะ ทำตัวแบบลอยทุกอย่างเหนือดราม่า <laughs> ไม่สนใจอะไรเท่าไหร่ เพราะเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบชอบควบคุมทุกๆอย่างนะ คนคนนี้นะคะอาจจะอยู่ในราศีเมษลัคนาเมษได้นะ แล้วก็เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการเนาะ ระบบราชการหรือคนมีสีได้ด้วยนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าคู่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาคิดยังไงกับคุณนะ โอเค อัศวินถือไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญ Strength Strength เขาบอกว่าความสัมพันธ์มันยากแหละนะคะ ต่างคนต่างอยู่สักพักก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนะ ต่างคนต่างทำในสิ่งที่ อยากทำเนาะ สิ่งที่ตัวเองรู้สึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าโอเคเขาสบายใจขึ้นนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของเรามันมีระยะห่างณจุดๆนี้นะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อคะชาวธาตุไฟ Death เจอ Death เห็นไหม สี่ไม้เท้า เขาหนักแน่นนะคะ เขามั่นคง เขาพยายามทำตัวแบบปกติให้ได้มากที่สุดนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณ เขายังหวังว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง เขาชอบในความมั่นคงของคุณนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชอบในความหนักแน่นในการตัดสินใจบางอย่าง แต่ให้ระมัดระวังนะ ชาวธาตุไฟ คุณเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในความคิดแรกนะคะ ใครจะดึงดันหรือว่าใครจะพยายามเปลี่ยนแปลงความคิดคุณได้ค่อนข้างยากนะคะ แม้กระทั่งคนรักของตัวคุณเองนะ เดทหมายถึง การเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยนะ เดทไม่ได้หมายถึงการจบกันอย่างเดียวนะคะ หมายถึงการที่เริ่มต้นใหม่ แต่ไพ่อ่านไปในแนวว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว โอเคไหม ชาวธาตุไฟนะ ถือว่าเป็น sign ที่ดีนะคะ เขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนี่แหละ ไม่ต่างกันเลยนะ มันเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นความหนักแน่นอีกคนนึงเนาะ ในชีวิตของเขาอะไรประมาณเนี้ย ขอเอาคำ8ใบบอกอะไรชาวธาตุไฟคะ โอเค เด็กถือเหรียญมาทุกสำรับเลยนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ ธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุน The Wheel of Fortune ตามมาด้วย อัศวินถือไม้เท้านะคะ 2เหรียญค่ะ The Devil ตัดให้ตายยังไงก็ตัดไม่ขาด ให้ตายเหอะโรบินนะคะ Judgment เจอ Judgment นะคะ อย่างที่กิ๊บบอกเลยค่ะ Judgment บ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ได้ถูกปลุกกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ Devil นะ มันเป็นอะไรที่ตัดยาก ตัดเย็น ตัดไม่ขาด แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอโทษนะ เขาเป็นคนที่คุณนะ คำนึงถึงระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ ชาวธาตุไฟ หรือไม่คุณเป็นคนที่คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากที่จะตัดเขาออกจากชีวิต แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาจริงๆนะคะ คุณมีไฟ คุณมีแรงที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แรงมุ่งมั่นอะ เป็นคิงถือไม้เท้าที่รู้สึกว่าโอเค ฉันก็ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นกับคนคนนี้เหมือนกัน กิฟว่านะ เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะ return ค่อนข้างสูงนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาพร้อม Judgment นะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงที่คุณก็อาจจะคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับพลังงานนะคะของคนมีคู่นะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่คุณนะสามารถที่จะได้พบได้เจอนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ มีการกลับมาเคลียร์ใจ เคลียร์ความสัมพันธ์กันนะคะ ค่อนข้างออกไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในหลุมพลังงานที่ใครแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หายกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังรอเขาอยู่ ยังไงก็ตัดกันไม่ได้ค่ะ ตัดไม่ได้จริงๆเนาะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันในลูปของคนโสดนะคะ ธาตุไฟคนโสดนะ ขอไพ่พลังงานหน่อยจ้า ให้กับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 6ถ้วยนะคะ The Sun ค่ะ คุณคิดถึงอะไรเก่าๆหรือเปล่านะ คนรักเก่านะคะ แฟนเก่าของคุณนะ คู่ชีวิตของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ ช่วงนี้คุณคิดถึงความหลังนะคะ แม้กระทั่งนะคะ ตอนที่คุณเดียวดายอยู่ตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าความรักครั้งเก่ามันทำให้คุณซาบซ่าน มันทำให้คุณรู้สึกดีนะ คุณยังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ลง แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครได้จริงๆนะคะ ชาวธาตุไฟนะ มีคนจะติดต่อคุณมานะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ Seven of Cups นะคะ บ่งบอกหมายถึงคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเลือกเยอะนะ คุณจะมีตัวเลือกเข้ามา เป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ เป็นคนที่มีชีวิต มีจิตใจนะ เป็นคนจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าคุณคุยกับหุ่นยนต์นะ คุณจะได้เจอเขานะคะ ในลักษณะที่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ เขาเป็นคนที่เข้าทางคุณได้เลยแหละ คุณรู้สึกแบบอุ๊ย ชอบจังเลย ชอบผู้ชายแบบนี้จังเลย อาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่านะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเลิกคิดถึงอะไรเก่าๆได้แล้ว แล้วก็หันมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ เห็นไหม เขาจะเข้ามาหาคุณด้วยใจจริง แต่ใจของคุณเนี่ยแหละค่ะ ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมเนาะ Justice คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ปากบอกไม่สนใจ ปากบอกไม่ค่อยอยากที่จะวุ่นวาย ไม่อยากมีแฟน แต่ใจคุณก็ยังแลดูเหมือนหวั่นไหว แอบจดใจจดจ่อกับเขาอยู่พอสมควรนะเนี่ย ขึ้น9เหรียญด้วยนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ โสดแล้วรวย โสดแล้วพราวมากๆเลยนะเนี่ย แล้วในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะยังไงต่อนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสาร โอ้ มีแต่คนมากหน้าหลายตานะ ที่อยากจะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ เป็นทั้งคนที่ทำงานอยู่ในสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับวิศวกรนะคะ หรือคนที่ชอบขับรถหรือเป็นเซลล์นะ คนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่นะคะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาน่ะเหรอ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เข้ามามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่ามันเหมือนคนเก่าอะมันทำให้คุณคิดมากนะคะ อยู่ในลูปพลังที่คุณยังไม่อยากที่จะมีใครขนาดนั้นนะ แต่มันก็ไม่ได้เฉาขนาดที่แบบจะไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ ยังไงฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ คุยได้พูดได้นะคะ เสริมสร้างความสัมพันธ์นะ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมดูดีๆนะคะ เพราะว่าสมัยนี้รักซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันความรักที่ดีนะคะ จะทำให้คุณนะคะ มีหัวใจที่แข็งแรง พร้อมที่จะรักใครได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ สำหรับวันนี้กิ๊บต้องไปก่อน และขอบคุณคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักด้วยนะคะ พูดคุยกับกิ๊บได้ทุกคลิปเลยนะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ